สรรพคุณโดดเด่นของมะนาว ที่สามารถดูแลสุขภาพ ต่อต้านโรคได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไทยส่วนใหญ่อาจจะสงสัยนะครับว่ามะนาวนั้นใช่พืชในตระกูลเลมอนหรือไม่ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มะนาวนั้นเป็นพืชอีกสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งมีรสชาติใกล้เคียงกันครับ แต่ก็มีประโยชน์ ในการดูแลสุขภาพไม่น้อยหน้ากันอย่างแน่นอน เอาละครับ อย่ารอช้าไปรู้จักกับประโยชน์ของมะนาวกันดีกว่า ว่ามีอะไรกันบ้างถ้าหากคุณรับประทานหรือดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำ หนึ่ง ช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะได้ สอง มีส่วนช่วยลดอาการอาเจียน สาม มีส่วนช่วยทางอ้อมปรับสมดุลความดันโลหิตในร่างกาย สี่ ถือได้ว่าเป็นยาอายุวัฒนะในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งสามารถช่วยให้เจริญอาหารได้ ห้า บำรุงผิวพรรณเพราะว่ามีวิตามินซีที่สูงมาก หก มีประโยชน์ช่วยขับลมในร่างกายทำให้คุณรู้สึกสบายท้องมากยิ่งขึ้น เจ็ด มีส่วนช่วยทางอ้อมในการป้องกันปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องโรคตาแดง แปด มีส่วนช่วยทางอ้อมในการบำรุงเลือดและสามารถช่วยบรรเทาอาการไอเจ็บคอได้ครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปต่อไปครับ